อาถรรพ์กรุสมบัติ วัดราชบูรณะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วัดราชบูรณะเป็นวัดเก่าแก่ สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา ภายในกรุใต้พระปรางค์ถูกบรรจุไปด้วยสมบัติล้ำค่ามากมาย ล้วนเป็นข้าวของเครื่องใช้ของพระมหากษัตริย์ที่ทำมาจากทองคำ เป็นเหตุให้กลุ่มโจรกลุ่มหนึ่งลักลอบขนสมบัติล้ำค่าออกไป แต่ว่ากันว่ากลุ่มโจรที่ได้สมบัติไปนั้น หาได้มีชีวิตที่สุขสบายไม่ บางคนเสียสติเป็นบ้า บางคนเสียชีวิต บ้างก็พิการตาบอดพูดไม่ได้ บางคนหายสาบสูญอย่างไร้ร่องรอย หรือบางคนก็เข้าออกคุกเป็นว่าเล่น เรียกได้ว่าทุกคนที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับสมบัติเหล่านี้ เหมือนถูกคำสาป ทำให้ชีวิตต้องพบกับความพินาศย่อยยับไปทุกราย ที่เห็นได้อย่างชัดเจนคือ มีโจรคนหนึ่ง เกิดเสียสติฟั่นเฟือน อยู่ๆก็นำเอามงกุฎพระมหากษัตริย์ที่ขโมยไปมาสวมศีรษะ เอาเครื่ององค์ของพระมหากษัตริย์มาสวม และนำพระขรรค์ชัยศรีออกมารำป้อกลางตลาดแห่งหนึ่ง เป็นเหตุให้ตำรวจจับได้ และต้องกลายเป็นคนบ้าไปตลอดชีวิต นอกจากนี้ชาวบ้านในจังหวัดพระนครศรีอยุธยายังรู้กันดีถึงความน่ากลัวของวัดแห่งนี้ เนื่องจากหากใครผ่านไปมาในตอนกลางคืน ก็อาจจะพบดวงวิญญาณทหารไทยบ้าง หญิงสาวแต่งตัวแบบยุคโบราณ หรือเด็กผมจุก เดินไปเดินมาอยู่ในบริเวณวัดแห่งนี้ เชื่อกันว่าเป็นดวงวิญญาณของชาวกรุงศรีที่มีจิตใจผูกพันติดอยู่ในสถานที่แห่งนี้ และยังไม่ได้ไปผุดไปเกิด